โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกทนเราทนมัน นะคะ เรื่องของเรื่องสำหรับวันนี้นะคะนำหัวข้อที่ค่อนข้างจะแรงอีกแล้วครับท่านนะคะแรงอีกแล้วครับท่านในเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะเป็นคำถามที่นะคะมันทอยจี้เคยถามตัวเองตั้งแต่เด็กนะคะกับคำว่าเกิดมาทำไมนะคะมีใครนะคะเคยถามตัวเองอย่างนี้บ้างนะคะวันนี้ไม่ได้มีคำตอบให้ทุกคนนะจ๊ะเพราะคำตอบเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่เหมือนไก่กับไข่อะอะไรเกิดก่อนกันอย่ามาคิดนะคะว่าเมนทอโลจีจะฟันธงเป๊ะๆๆเดี๋ยวจะไปขัดแย้งข้อมูลที่คุณเคยมีนะจะเกิดอารมณ์เสียเปล่าๆแต่มาใช้วิจารณญาณในการฟังแบบเปิดใจเพราะมิติของความเป็นไปได้มันมากมายเหลือเกินนะในเรื่องราวของแค่เพียงมุมใดมุมหนึ่งของความเข้าใจและทำให้เรารู้คุณค่าชีวิตเราจนกระทั่ง ต้องตื่นรู้ยอมเรียนรู้เพื่อรู้ความจริงนั่นคือประเด็นสำคัญไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีนะฮะแนวทางโน่นนั่นนี่เป๊ะไปหมดตั้งแต่มีอายุจนทุกวันนี้ยังหาคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้นะคะนอกจากที่เราเคยเรียนรู้สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องเรามียุควิทยาศาสตร์เข้ามามีนะคะในเรื่องราวของสมมติฐานและในความเข้าใจหลากหลายมากๆนะคะ ฟังไว้นะคะ ฟังมุมไหนก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์ต่อคุณในการตีความนั่นแหละใจความสำคัญนะคะเพราะคุณนะคะฟังในเรื่องราวที่มันไกลตัวและไม่เข้าใจมันก็เกิดความสับสนนะคะวันนี้มันทอยจี้นำในเรื่องราวของหัวข้อนี้มานะคะมามาพูดคุยกับพวกเราใช้คำว่าวงเล็บนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมเพราะเมนทอยจี้ไม่ลบคลิปสักคลิปนะคะเผื่อในการวันหน้าใครเข้ามาชมเข้ามาฟังตอนไหนนะคะจะได้ไม่เกิดความสับสนนะคะว่าเอ๊ะข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเป็นบรรทัดฐานไม่ใช่นะคะหรือจะไปขัดแย้งกับข้อมูลนะคะของนักวิชาการสายจิตวิญญาณคนอื่นก็ไม่ใช่นะคะเมนทอโลจีวันนี้มีโอกาสในการที่จะฟังเรื่องเล่านะคะจาก YouTube ของคุณซิมนะคะในเรื่องสนทนา เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณกับนะคะคุณยายโคโรเนสแคนนอนโคโรเนสแคนนอนท่านเป็นนะคะเสมือนนักจิตวิญญาณและเป็นผู้ที่นะคะเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่สะกดจิตลูกค้านะคะหรือคนที่มาให้ท่านเยียวยา healing แผลแผลในใจปมในอดีตหรือแม้กระทั่งนะคะในการสะกดจิตที่จะถามถึงอดีตชาติและนะคะชื่อโคโรเนสแคนนอนไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนทางเอ่อเอเชียเข้าใจไหมคะเป็นคนทางยุโรปนะคะอ่ามันเทอจี้ลืมไปว่าประเทศไหนนะเอาเป็นว่าเรื่องสัญชาติของคุณยายลืมไปก่อนแต่กำลังจะมาบอกว่าทางยุโรปนะคะมีในเรื่องราวของการค้นพบเรื่องจิตวิญญาณชนิดที่ว่านะคะมีในเรื่องราวยืนระยะยาวน่าจะประมาณคริสตศักราชหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าถ้าจะไม่ผิดนะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าที่ฟังก็คือหลังที่แม่ทอยจีจี้เกิดน่ะประมาณเก้าปีนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแม่ทอยจีจี้เกิดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เอ่อปีนี้ก็ห้าสิบสองแล้วนะคะคุณยายทำงานนะคะในการที่เยียวยาเอ่อผู้ที่มาให้ท่านน่ะนะคะดูในเรื่องราวของปมในใจและเพื่อที่จะไปเยียวยาจากต้นตอว่าเกิดอะไรจากปมในใจมันถึงทำให้เกิดการบล็อกพลังงานนะคะในบุคคลที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือบุคคลที่นะคะมีในเรื่องราวของความล้มเหลวในชีวิตซ้ำซากเนี่ยมันเกิดจากต้นตออะไรนะคะไม่ใช่ว่า ไม่มีความสามารถแต่พอไปเดินไปถึงกลางทางนะคะมันเกิดการสะดุดล้มหรือมีเหตุบางเหตุที่มันทำให้ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางอันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะมันโทจี้ก็หยิบยกมาแล้วเอามาพินิจพิเคราะห์กับเรื่องราวเนี่ยการสู่จุดหมายปลายทางนะคะความสำเร็จที่หลายๆคนตั้งเป้าแล้วนะคะบางคนเท่านั้นจำนวนนั้นนะคะหนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แต่จำนวนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าดึงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะส่วน สิบห้ากับตีไปห้า ยี่สิบส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดกับดักนะคะติดกับดักนี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่นะคะเราถูกโลกกลืนกิน ในจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้คำว่าถูกโลกกลืนกินเพราะไม่รู้ในเรื่องราวของใจความสำคัญว่าเกิดมาทำไมนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ายึดในเรื่องราวนะคะเหตุการณ์เหตุการณ์นะคะแล้วประสบการณ์บนโลกมนุษย์ใบนี้น่ะนึกว่ามันเป็นบรรทัดฐานของการใช้ชีวิตนะคะมันก็เลยติดกับดักนะคะแล้วก็คำนิยามคำหนึ่งของคำว่าเกิดมาทำไมที่น่าสนใจของท่านคุณยายโคโรเนสแคนนอนนะคะเมนทอจีก็ จดไว้นะคะจดไว้เพื่อที่จะเอามาบอกกับพวกเราในวันนี้นะคะเรื่องราวของชีวิตเราแท้ที่จริงนะคะที่สำคัญที่สุดกว่ากายภาพนั่นก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณของทุกๆคนน่ะที่ลงมาเกิดแล้วเกิดอีกนะคะไม่รู้ว่าใครแต่ละใครคนแต่ละคนนะคะหรือแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละคุณคุณเนี่ยนะคะเกิดไม่รู้กี่รอบเพราะจิตวิญญาณเนี่ยต้องการนะคะปรารถนาที่จะเรียนรู้วัฏจักรของชีวิตนะคะ เรื่องอารมณ์นะคะในการมีชีวิตอยู่เพื่อที่ต้องการกลับไปสู่จุดที่สมบูรณ์ที่สุด มันทอยที่เคยตีความเรื่องนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะคือนะคะการที่เรามาเรียนรู้นะคะแล้วแล้วทำการบ้านไม่เสร็จนั่นหมายความว่าเราสอบไม่ผ่านในวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดนะคะการเวียนว่ายตายเกิดในส่วนของความเป็นมนุษย์นะคะยังไม่รวมเดรัจฉานไม่รวมสัตว์ไม่รวมอะไรต่างๆยังไม่รวมนะคะมาถึงมนุษย์อย่างเดียวนะคะเอ่อเรื่องจิตมนุษย์เนี่ยเป็นจิตที่นะคะถ้าสร้างคุณงามความดียังไงก็ไม่หล่นนะคะไม่หล่นในเรื่องราวของการที่จะไปอยู่ในภพภูมิของการเป็นเดรัจฉานนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่า เมื่อสร้างคุณงามความดีเป็นบรรทัดฐานหรือถ้าแยกในเรื่องของคลื่นพลังงานแล้วเนี่ย นะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ ยกจิตยกใจยกสูงขึ้นไปนะคะวันก่อนก็หยิบชาร์จพลังงานเนาะชาร์จพลังงานมาอธิบายให้เราฟังนะคะดังนั้นเนี่ย ในจุดที่การที่เราไม่ ยกคลื่นพลังงานไปทรงจุดสูงนะคะในส่วนของคำว่าความสุขนะคะอย่าอย่าไปพูดถึง enlightenment นะคะ enlightenment เนี่ยนะคะใครเข้าไปสู่จุดในเรื่องของคลื่นเจ็ดร้อยอ่ะคลื่นของสภาวะจิตนะคะที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติคือในคลื่นพลังงานสูงเจ็ดร้อยไม่มีอะไรไปกระทบไปสัมผัสไม่ไปทำให้มัวหมองได้อ่ะคือสอบผ่านทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนั่นแหละมันเป็นคลื่นของคำว่าเป็นนิพพานนะคะก็คืออยู่ในนะคะคลื่นเดียวกันกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะส่วนในคลื่นที่ต่ำลงมานะคะเป็นคลื่นของหกร้อยเนี่ยจะเป็นคลื่นของความสุขสันตินะคะสุขสันติสงบสุขสันติเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคลื่นของการที่สอบผ่านในระดับนะคะในระดับที่ไม่ต้องกลับมานะคะเพื่อที่จะมานะคะอยู่ในรูปธรรมกายภาพไม่ต้องมาอยู่ในพาหนะนะคะพาหนะคือร่างกายมันเป็นพาหนะนำพาเราไปสร้างไป มีประสบการณ์ไปเจอด่านทดสอบนะคะการมีชีวิตทุกวันนี้คือเราไปเจอด่านทดสอบเพื่อหาทำให้เราเนี่ย ควบคุมทางด้านอารมณ์นะคะคุณฟังไม่ผิดนะอารมณ์และความคิดมันเป็นกลไกที่เราจะต้องไปควบคุมหรือนะคะไปตามรู้ตามดู ไอ้คำว่าตามรู้ตามดูนั่นแหละตัวคุณคือตัวรู้นะคะส่วนความคิดและอารมณ์เสมือนแขกรับเชิญคุณป้าแคนนอนนะคะคุณย่าคุณย่าโคโรเนสแคนนอนใช้คำว่าเอ่อเปรียบเสมือนนะคะตัวรู้เนี่ยตัวรู้คือตัวเรานะคะตัวรู้ตัวเราตัวที่จะความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นธรรมชาติหรือเป็นเรื่องของหนักของเบาเนี่ยตัวรู้เป็นตัวที่รู้ดีเข้าใจไหมแต่ทีนี้ตัวรู้เนี่ยนะคะไม่ยอมลุกขึ้นมาทำงานหลบซ่อนไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นตัวรู้นี่แหละนี่คือสิ่งที่นะคะเอ่อก็ทำให้เรา ขาดในเรื่องการนำตัวรู้มาตามดูอารมณ์และความคิด นะคะเอ่อสนุกมากนะคะเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นการเล่าแบบสนุกสนุกเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณโอเคไหมเพราะเรื่องจิตวิญญาณคุณไปศึกษาเครียดๆนะคะคุณก็ไม่ได้เจออะไรอยู่ดีนะคะฟังไว้ให้ดีนะคะเอ่อมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนะคะสมองและก็เรื่องอารมณ์นะคะมีงานวิจัยที่เขาทำงานวิจัยนะคะส่วนงานวิจัยของใครเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเอาข้อว่าข้อมูลมันทอจีศึกษากว้างๆแล้วก็เยอะมากนะคะคืองานวิจัยเกี่ยวกับความคิดและอารมณ์เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นเรื่องอารมณ์เนี่ยนะคะในส่วนของจิตใต้สำนึกทำงานนะคะเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของสมองเนี่ยนะคะสมองก็ดีและสภาวะอารมณ์เนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนของที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเราหรือของสมมุตินะคะ จะยกตัวอย่างจะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างแล้วว่าตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองดูหนังดูละครอยู่นะคะดูหนังดูละครอยู่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็อินกับตัวบทละครของผู้แสดงนั้นๆนะคะคุณก็มีอารมณ์ร่วมนะคะทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะไม่ใช่เรื่องของคุณนั่นแหละเขาเรียกว่าตัวอารมณ์กับความคิดไม่รู้ว่าเรื่องไหนเกิดขึ้นจริงเรื่องไหนของปลอม และเป็นไงนะคะพอคุณมีความคิดร่วมกับหนังในละครคุณมีอารมณ์ร่วมกับหนังในละครไอ้สองตัวเนี้ยนะคะที่คุณไม่ไปควบคุมว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันนะคะนั่นแหละเกิดสภาวะที่นะคะเขาเรียกว่าอันนี้ย้อนหลังเกิดสภาวะนะคะที่จะไปสร้างเหตุการณ์สถานการณ์คล้ายๆกับคุณมีความรู้สึกร่วมกับหนังกับละครมารอคุณไปรับ นึกออกไหมเนี่ยเพราะว่าอะไรไอ้ตัวรู้เนี่ยหลับไม่ยอมตื่นนะคะไม่ยอมไปบอกอารมณ์ไม่ยอมไปบอกความคิดว่าตอนนี้ฉันดูเพื่อความบันเทิงไม่เกี่ยวกับฉันเลย นึกออกไหมไม่เกี่ยวกับฉันเลยนี่แหละนะคะบทเรียนของจิตวิญญาณที่ไม่ลุกไปควบคุมกระบวนการความคิดและความรู้สึกนะคะว่านะคะจงดูอย่างเดียวจงนะคะอยู่แท่นบัลลังก์ราชินีราชาและดูนะคะอารมณ์กับความคิดเล่นและแสดงให้ดูนะคะเป็นมิติ layer แสดงซ้อนแสดงนะคะคือเอากายภาพเอาตาไปดูละครนะคะเสร็จเรียบร้อยเราตัวรู้ต้องตามดูนะคะตามรู้ตามทันความคิดนะคะมันว่ายังไงอารมณ์มันรู้สึกยังไงถ้าตัวรู้ตัวเอ่อรู้ทันแล้วสั่งว่านั่นไม่เกี่ยวกับชีวิตเราเราดูแค่ความบันเทิง เออนะคะอันนี้บอกตัวเองด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเป็นพอที่บอกว่าการที่เราไม่ยอมมาเป็นตัวรู้หรือจิตวิญญาณที่รู้และเรียนรู้จนประสบการณ์บนโลกใบนี้ไม่สามารถนะคะมานะคะมามาคลุมนะคะความบริสุทธิ์ของตัวเองและรู้ว่าตัวเองสว่างไสวเป็นแสงขนาดไหนได้เนี่ยนะคะไม่มีอะไรมากบแสงนะคะสว่างของตัวเองในสภาวะจิตวิญญาณแล้วเราก็นั่นก็เป็นวิธีการที่เลื่อนระดับของจิตวิญญาณต่อไปนะคะดังนั้นในการผ่านด่านของการระดับชั้นของการที่จะทำให้จิตวิญญาณมันสว่างไสวและประภัสสรนะคะแบบที่เราลงมาเกิดเนี่ยมันจะบอกว่าเหมือนจะยากนะคะมันก็มันก็ไม่ยากนะเหมือนจะง่ายมันก็ไม่ใช่นะเพราะนี่มันเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงาน นะเริ่มต้นเราเป็นพลังงานมาสู่ความเป็นสสาร ตอนนี้นะคะถึงเวลาของการกลับด้านเปลี่ยนสสารนะคะในเรื่องราวของการที่ กายภาพทั้งหลายแหละให้กลายเป็นนะคะเครื่องมือเป็นพาหนะนำทางไปสู่ด่านทดสอบ ของชีวิตบนโลกใบนี้ เพื่อกลับสู่ชั้นพลังงานที่เลื่อนขั้นนะคะชั้นพลังงานที่เลื่อนขั้นไม่ใช่เลื่อนขั้นตกลงนะคะเพราะถ้าเรารู้ว่า แรงขับเคลื่อนนะคะแรงขับเคลื่อนในเรื่องของการใช้ชีวิตพลังบวกมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราไปสู่ในเรื่องเราคลื่นพลังงานสูงๆเราก็จะละพลังลบเพราะเรารู้ว่าพลังลบมันจะเป็นตัวฉุดดึงรั้งเราให้ตกในเรื่องเราคลื่นพลังงานไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์นะคะใช้คำว่าไร้ประโยชน์แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาถือว่าสนุกพออย่างนะคะถ้าคุณยังสนุกไม่พอนะคะก็จงสนุกให้พอซะนะคะแล้วคุณก็มาดูว่าทรัพยากรที่มีค่าของคุณในการที่คุณจะจัดการในเรื่องราวของจิตวิญญาณของคุณน่ะให้เปล่งปลั่งและสดใสสว่างไสวเนี่ยมีอีกจำนวนเท่าไหร่มีใครรู้บ้างนะคะถ้าไม่รู้การไม่ประมาทเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะการไม่ประมาทเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แล้วเมื่อไหร่ที่คุณสะสานในเรื่องราวของสนามพลังงานชีวิตของคุณเนี่ยนะคะสนามพลังงานชีวิตของคุณให้นะคะอยู่ความเป็นพลังงานที่นะคะไม่ไปกลมกลืนนะไม่ไปกลมกลืนเขาเรียกว่าไม่ไปโดนสสารนะคะ เกาะกลุ่มกลมจนกลืนกินจิตวิญญาณคุณไปนะคะก็คือมูดคูดนะคะหรือสภาวะของพลังลบเนี่ย แล้วคุณแยกออกว่านะคะอันนี้คือส่วนที่ฉันต้องเบรกแล้วนะอ่าส่วนที่ฉันต้องเบรกแล้วแล้วอดีตที่มันมีในเรื่องราวตะกันตะกอนหรือบาดแผลนะคะบาดแผลในการที่จะเยียวยามันก็เยียวยาไม่ยากนะที่รักมันเยียวยาไม่ยากนะคะเพียงแค่คุณใจดีกับตัวเองรักตัวเองนะคะแล้วตามทันในเรื่องราวความที่นะคะมันเป็นตะกันตะกอนในใจเพราะมันจะแสดงออกมาในเรื่องราว สัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่ามันสะดุดนะคะพลังงานเนี่ยนะคะถ้ามันไม่ไหลโฟไปในทางด้านที่เป็นคุณประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยนั่นมันหมายความว่าพลังงานมันโดน drop อยู่มันโดนติดขัดอยู่คุณจะต้องตามรู้ตามทันและถามนะคะเรื่องสภาวะความรู้สึกคุณว่าทำไมถึงติดในความรู้สึกตรงนี้ช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมด้วยกลไกที่คุณจะสามารถสื่อสารกับนะคะจิตภายในของคุณได้มันโทจี้ใช้คำว่าพวกเราเนี่ยมีวิธีการในการสื่อสารดวงจิตของตัวเองเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างกันที่แตกต่างกันนะคะคือวันนี้มันโทจี้มีประสบการณ์นะคะในเรื่องราวของใช้บริบท ของการนะคะใช้บริบทของการเล่นกีฬานะคะเล่นกีฬาคือคุณจะเล่นกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณถนัดนะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณนะคะเซตพลังงานของคุณไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จคือชัยชนะนะคะคือความชนะของคุณมันก็คือต้องเล่นตามกติกานะคะคือเล่นเกมอะไรก็ตามคุณนะคะถ้าคุณเล่นนอกกติกาคุณแพ้ตั้งแต่คุณเล่นเนอะไหมดังนั้นเนี่ยทุกเกมกีฬาอะไรก็ตามที่คุณจะเล่นถ้าคุณเล่นตามกติกานะคะแล้วถ้าคุณมีพลังงานที่โฟกัสจะประสบความสำเร็จและชนะคุณจะชนะอย่างเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใส่พลังงานและนะคะตั้งเป้าหมายไปเรียบร้อยแล้วแต่มันเกิดการชะงักงานหรือติดขัดนั่นคุณจะต้องถามตัวคุณเองแล้วเกิดอะไรเพราะเวลาคุณนะคะใช้ชีวิตในระดับพลังงานเนี่ยคุณจะไม่ได้ทำงานแค่เพียงกายภาพเท่านั้นแต่คุณจะทำทำงานนะคะครบกระบวนการทั้งกายและใจจิตจะต้องรวมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะไปสู่จุดหมายปลายทางในสิ่งที่คุณจะเล่นหรือคุณจะทำงานมันจะเกิดความสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันติดขัดชะงักงานคุณจะต้องหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนอย่าดันทุลังนะคะไม่ว่าจะทำงานหรือเล่นเลยนะคะอย่าหยุดก่อนอย่าดันทุลังแต่คุณต้องมาเช็คนะคะศูนย์หัวใจตัวคุณเองนะคะจะเอานำในมือ จับตำแหน่งหัวใจด้านซ้าย หรือคุณจะหลับตานิ่งๆด้วยความสงบ และถามตัวคุณเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้จะแก้ไขอย่างไร เพื่อจะให้เราประสบความสำเร็จนะคะคุณอยู่นิ่งๆประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะหลังจากนั้นคุณมาลงมือปฏิบัติใหม่ คุณจะเห็นว่านะคะเมื่อไหร่ที่นะคะคุณคุยกับตัวคุณเองลงตัวเรียบร้อยแล้ว ขอโทษถ้าฉันนะคะเคยส่งข้อมูลผิดๆให้กับเธอ เพราะตอนนี้ตอนนั้นฉันไม่รู้ข้อมูลความเป็นจริงว่าฉันควรจะต้องใช้ข้อมูลที่ดีและมีแต่ความให้อภัยทั้งหลายทั้งหมดดีกว่าที่จะให้ให้ข้อมูลเธอเข้าใจผิดในเรื่องราวข้อมูลเก่าๆ ขอโทษให้ฉันด้วยที่ฉันขอโทษนี้เธอโปรดให้อภัยฉันด้วยนะคะโปรดให้อภัยฉันด้วยขอบคุณนะ ฉันรักเธอและเราจะนำข้อมูลใหม่แก้ไขใหม่เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านร่วมกันนี่เป็นเรื่องราวของการสลายพลังงานที่มันติดขัดทั้งหมดของคุณได้ทุกๆเรื่องถ้าคุณจะจะประสบความสำเร็จและอยากสอบผ่านในทุกๆมิติของการใช้ชีวิตของคุณโดยที่คุณจะอยู่ในนะฮะการมีชีวิตอยู่ในสนามพลังงานแห่งความรักความสุขความสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูความรักและเมตตาที่แผ่กระจายให้ไพศาลนั้นเป็นเรื่องราวของคลื่นพลังงานที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จและเมื่อคุณประสบความสำเร็จคุณจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองต่อโลกใบนี้ต่อครอบครัวคุณและต่อดวงจิตวิญญาณของคุณในท้ายที่สุดนะคะและเมื่อไหร่ที่นะคะเหตุการณ์สถานการณ์ทุกทุกเรื่องนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ จนกระทั่งระคายในเรื่องราวของความรู้สึกของคุณไม่ได้และไม่ทำให้สมองของคุณเกิดการต้านเกิดการฝืนอะไรอีกเลยนะคะเอ่อแล้วไม่มีในเรื่องของความคิดว่าถูกตกเป็นเหยื่อถูกทำร้ายนะคะมีแต่ในเรื่องราวของนะคะความสุขสันติความรักความเมตตานะคะแผ่กระจายให้ไพศาลเป็นหนึ่งเดียวกันกับความรักของนะคะจักรวาลนี้กับธรรมชาติอันนี้ที่มอบให้แก่มนุษย์และสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งมวลแล้วก็นั่นแหละนะคะขั้นตอนในการอัปเดตระดับจิตวิญญาณนะคะให้มัน สูงขึ้นและมันมีความสุขมากขึ้นมันมีสุขภาพดีขึ้นสัมพันธภาพดีขึ้นมันมีผลกระทบต่อทุกๆเรื่อง โอเคไหมดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเกิดมาทำไมนะคะ เป็นเรื่องราวของการที่จะหยิบในเรื่องราวให้พวกเรามาเจอกุญแจด้วยตัวคุณเองจากการเริ่มนะคะหยุดในเรื่องพลังลบมาใช้เรื่องพลังบวกนิยามคำว่าพลังลบ คือนะคะสิ่งใดที่นะคะมันทำให้เราหนักอกหนักใจสิ่งใดที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นสิ่งใดที่ผิดศีลผิดธรรมสิ่งใดที่ทำร้ายร่างกายโดยนะคะความคิดคำพูดการกระทำการดื่มบริโภคอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่ต้องควรละเว้นทั้งสิ้นแล้วแต่ละศาสนาก็มีข้อห้ามในเรื่องราวของการทำผิดศีลกันอยู่แล้วนั่นก็เป็นเรื่องราวของพลังลบที่เราควรละนะคะและอีกอันหนึ่งไม่ละเมิดนะคะในเรื่องศีลธรรมยังไม่พอเอ่อไม่ละเมิดกฎหมายนี่ก็คือเราตั้งอยู่ในแดนที่นะคะเป็นบวกละ ละในสิ่งที่ไม่ควรทำ พูดในสิ่งที่นะคะละนะคะละคำพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดเลิกในเรื่องของการนินทาคนอื่นเลิกในการวิจารณ์ตำหนิผู้อื่นนะคะนำในเรื่องเราปากสวยๆปากหล่อๆของเราชื่นชมตัวเอง affirmation ตัวเองใส่คำพูดนะคะที่ตัวเองต้องการดีกว่าค่ะนะคะดังนั้นนี่คือเป็นเรื่องราวของทำให้นะคะเราจะขับเคลื่อนไปในแดนมิติที่เราจะนะคะรู้คำตอบด้วยตัวเองเราเองว่าเราเกิดมาทำไมนะคะทุกคนจะต้องมีนิยามการเกิดมานะคะในชีวิตของตนเองบางคนเกิดมาอาจจะเป็นหมอเพื่อรักษาสุขภาพคนอื่นเพราะฉันเป็นหมอที่นะคะทำงานด้วยกายใจจิตก็ใช่ไหมบางคนนะคะก็โอเคฉันขายขนมครกเพราะฉันเป็นคนทำขนมครกด้วยความรักอยากให้ลูกค้าได้กินขนมครกนะในเรื่องราวอะไรต่างๆคือ แปดพัน กว่าล้านคนน่ะไม่มีใครลุกขึ้นมาทำอะไรที่แตกอ่าเหมือนกันหมดนะคะอย่างในเรื่องจิตวิญญาณน่ะคนนี้ก็คิดไปอ่ามีในเรื่องอีกมุมนึงคนนี้ก็คิดอีกมุมนึงโน่นนั่นนี่สารพัดเลยนะคะดังนั้นนักเขียนทั่วโลกนะคะนักเขียนทั่วโลกนักเขียนประเทศไทยนักเขียนชื่อดังทั่วโลกแม้จะเก่งกาจขนาดไหนก็ยังมีช่องว่างให้คนที่เกิดใหม่ได้เขียนอยู่ดีเข้าใจไหมคะเพราะนะคะคนที่เกิดก่อนหน้านี้อ่ะมีบางมุมบางสิ่งบางอย่างที่เขียนไม่หมดอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ใบไม้แค่เพียงกำมือเดียวนะลูก แต่ใบไม้เนี่ยมันเต็มโลกไปหมดเลยนะคะท่านหยิบมาแค่หนึ่งกำมือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นหมายความว่ายังมีอีกแง่มุมอีกเยอะแยะมากมายที่ทุกคนตื่นมาเกิดมาก็เพื่อที่จะนำนะคะในเรื่องเราจิ๊กซอว์มาเติมเต็มให้กับโลกใบนี้ให้มันสมบูรณ์ นี่คือหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเกิดมาเพื่อนะคะนำในเรื่องราวข้อมูลสำคัญที่จะเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้มามอบให้กับโลกใบนี้นะคะถึงเวลาที่ทุกๆคนนะคะจะได้เห็นคุณค่าชีวิตของตัวเองว่าคุณมีความสำคัญต่อโลกแค่ไหนแล้วก็นะคะมาทำภารกิจในเรื่องราวของนำจิ๊กซอว์ของคุณเองนะคะที่คุณมีหน้าที่และภารกิจนี้เอามาไว้กับบนโลกเพื่อให้โลกเกิดความเติมเต็มและสมบูรณ์แบบร่วมกันนั่นเองค่ะนะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะโชคดี